ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องเลลอนเกมมิ่งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสกินปืนนี่ครับ KINGFISHER SUNSCALE SERPENT นะครับ ก็ stat ก็จะบวกแม่นยำ1ความเร็ว reload ลบความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ก่อนที่จะไปดูเกมจริงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย และนี่ก็คือปืน KINGFISHER SUNSCALE SERPENT นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฟาร์มต่อละ ของ ไม่รู้จะมีคนไหมนะ ไม่มีคนจริงดิ แปลกๆละ โอ้ย แรงเหมือนกันนะ แรงเหมือนกันนะเนี่ย เซตยิงไกลขนาดนี้ ถ้าไม่แรงนี่ไม่รู้ยังไงนะ โอ้ดิขึ้นมา เพิ่งขึ้นมาด้วย โอ้มาดีเวน เรียบร้อย
Double kill.
นี่ครับคนที่จะมาตุยผม แล้วมันหลับไปแล้ว ของดีใช้ได้นี่ ปืนแม่งโคตรแรงโคตรแรง อุ้ย เจอ KINGFISHER อีกกระบอก แต่ผมไม่เอานะ ไม่มีปืนชาร์จมันเล่นไม่ไหว โอเค ไปเมืองหาดกันเลย โอเค มาถึงเมืองหาดแล้ว มีคนไหมวะ XM8 โอ้โห เมื่อกี้ยิงแบบโคตรเบาอะ คือแบบเหมือนไม่มีแรงยิงกันแล้วอะ อ้าว ใครยิงวะ เฮ้ย มีคนโดนหัว อุ้ย แหลก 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยว ผมอยู่ข้างบนดีกว่า โอ้ย
Triple kill.
มา มา มาตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้ย อ้า โอ้โห แม่งแหลกด้วย โอ้โห เครื่องแม่งอย่างแหลกอะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปช่อง Leron Gaming ก็ขอโทษที่เล่นกากด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ